สวัสดีค่ะ วันนี้แพรก็จะมา อ่ารับขวานดูนะคะกับแท่นเหล็กตัวนี้นะคะ อ่ามี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะให้ รับขวานให้ดูก็ก็จะลองเหมือนกันว่ามันรับได้ไหมนะคะเพราะว่าก็ไม่เคยจับขวานเหมือนกันนะคะสำหรับผู้หญิงที่จับของอะไรหนักๆนี้นะคะมาลองดูกันเลยนะคะ อ่าแพรจะใช้เป็นหินเหล็กตัวนี้นะคะหินเหล็กเบอร์สี่ร้อยเบอร์พันนะคะเป็นหินค่อนข้างหยาบนะคะ มาลองดูกัน ว่ามันจะรับได้ไหม อ่ะ จะใช้กับน้ำมันตัวนี้แหละมาลองดู อ่าขวานค่อนข้างเป็นสนิมนะคะเนี่ย ดูนะคะ ลองดูดู ว่ามันจะเป็นไงแต่รับขวานไม่รู้เขารับกันยังไงคะลองลองตามความถนัดก่อนนะคะ ไม่รู้เขารับกันอย่างนี้ไหมอะคะ ลองดู อ่ะ ก็น่าจะได้นะคะดูดูจาก สนิมออกแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ เอฟ ซี ก็สรรหามาให้รับนะคะ มาลองดูกันว่ามันเป็นไง ก็ไม่เคยรับเหมือนกันนะคะเอางานหนักมาให้ ผู้หญิงทำเลย แต่ก็คิดว่ารับได้นะคะเนี่ยลองดูค่ะโอ้โหดูที่สนิมออก เออมันได้นะคะเดี๋ยวลองเดี๋ยวค่อยเช็ดดูนะคะ ไม่แน่ใจว่าขวัญรับกันนี้หรือเปล่านะคะจะหมุนหมุนคล้ายๆวงกลมอะค่ะ เดี๋ยวลองดูกัน แต่มือนี่ก็ต้องนิ่งเหมือนกันนะคะต้องใช้แรงในการกดนิดนึงนะคะ จากศึกษามาในระดับหนึ่งนะคะ โอ้ เอฟ ซี ก็ช่างหาของยากมาให้รับนะคะ แต่ที่จริงอ่ะ อ่าตามความรู้นะคะขวัญนี่ ไม่ต้องคมมากก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะมีความหนาในการกระแทกไม้ใช่ไหมคะไม่แน่ใจว่าถูกไหมนะคะไงก็ติชมได้นะคะ ลองดู ก็ไม่เคยรับเหมือนกันในขวัญเนี่ย เป็นผู้หญิงที่ชอบอะไรท้าทายท้าทายหน่อยนะคะ มาดูกัน โอ้โหเอาซะขึ้นสนิมมาเลยเนี่ยสิ เดี๋ยวลองเช็ดสนิมออกก่อน อืม อืม มันก็คล้ายๆมีดเหมือนกันนะ คมอยู่นะคะ แต่ไม่รู้เขาลับกันอย่างนี้ไหมหมุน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 อย่างเงี้ย แต่ถ้าอย่างนี้มันจะไม่ค่อยถนัด อ่าเดี๋ยวลองกัน ก็คือฝนให้สนิมมันออกให้หมดก่อน อืม อ๋อคมนะคะ โอเค เดี๋ยวลองมา เบอร์นี้ก่อน เบอร์ เบอร์หนึ่งพันนะคะ ใส่น้ำมันเหมือนเดิม เอฟ ซี ก็ช่างหาของยากมาให้นะคะ มาเก็บคมแล้วทีนี้ ลองดูดิมันจะคมไหม จะปาดกระดาษเข้าไหมเนี่ย คือมันมันมีความใหญ่ความหนานะ ขวัญ มันไม่เหมือนมีดนะคะ มีดมันจะมีความบาง เดี๋ยวลองดูกัน เอาสักกล้ามขึ้นเหมือนกันนะเนี่ย รับแต่ละทีเนี่ย เอางานหนักมาให้เลย เอฟ ซี ก็พอ เอฟ ซี เนาะ ลองดูนะคะ <laughs> ยังไงก็ถ้าเกิด ไม่ถูกต้องไหนก็ติชมมาได้นะคะ ก็ไม่เคยลับขวานเหมือนกันแหละนี่ ลองดู เอฟ ซี คนนี้เป็นช่างแอร์นะคะ แอบส่องดูแล้วนะคะ โอ้โห คมค่ะ มา เดี๋ยวมาลองปาดกระดาษกัน มันจะเข้าไหมเนาะ เห็นไหมคะ จากที่เป็นสนิมเยอะๆหน่อยนะคะ นี้ยังดูไม่คมเท่าไหร่ เดี๋ยวลองมาเก็บกับ หนังนะคะ รับเหมือนมีด คล้ายๆมีดนะคะ อ่ะ ลองดูไหม ลองปาดกระดาษดูว่ามันใช้ได้ป่ะ ไม่รู้มันปาดเข้าไหมนะ โอ้ก็ได้นะคะ ถือว่าโอเคนะคะ ดู ดู ดูระยะ ดูความ ความคมของขวานนะคะ เพราะว่ามันเป็น มันเป็น ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะคะ เดี๋ยวลองใหม่ เมื่อกี้เหมือนจะเข้าอยู่ อ่ะ ก็โอเคนะคะ อืม ถ้ารับไปเรื่อยๆก็จะคมยิ่งกว่านี้นะคะ อ่ะ สรุปว่ารับได้นะคะ รับขวัญ ขวัญก็ถือว่า ใหญ่อยู่นะคะ นี่ เป็นไงคะ ชอบไหมคะ อ่า ชุดนี้นะคะ รับได้หมดนะคะ มีดพร้ามีดใหญ่ มีดอะไรรับได้หมด โอเค confirm คือรับได้แน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้ ตอบ เอฟ ซี ช่างอูออกัสแอร์ไปนะคะ อ่า เอาขวัญมาให้รับนะคะ ก็ถือว่าใช้งานได้ ถือว่ารับขวัญได้นะคะ คืองานก็ถือว่างานใหญ่ได้ งานหนักได้นะคะสำหรับแท่นตัวนี้นะคะ อ่าสำหรับวันนี้แพรก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่ส่งขวัญมาให้ ส่งขวานรับมีดมา เออส่งขวานฟันฟืน ฟันไม้มาให้รับนะคะ ตอบโจทย์ก็คือรับได้ค่ะ ยังไงก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แพรก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ดูก็ขอ อ่าเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์ให้เพจบ้านมีดคมด้วยนะคะสำหรับแพรก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอเคเลยค่ะ <laughs>